HSK 5 ยากไหมคะ
แน่นอนว่ามันต้องยากสำหรับการเริ่มต้นใหม่สำหรับใครหลาย ๆ คน ตอนนั้นคือคิดอย่างเดียวแค่ขอผ่านก็พอแล้ว ถ้าไม่ได้เรียนกับพี่นิวก็คงแบบไม่ได้ยื่นทุนมาที่เรียนที่จีน สวัสดีค่ะ ชื่อพิษณีปัญจปิยกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าม่านหลิว ตอนนี้กำลังเรียนปรับภาษาพื้นฐานอยู่ที่มหาลัยช่างไห่ชื่อฟ่านต้าเฉวยค่ะ เป็นโครงการทุน5+1 ของทุนรัฐบาลเซี่ยงไฮ้ค่ะ
เดี๋ยวตอนที่เรายื่นนะคะเราใช้ HSK อะไร
HSK 5 193 คะแนน เป็นรอบแรกที่สอบ ตอนแรกดูไว้ไม่ได้ดูของที่จีนเลย ตอนแรกดูของที่แต่ในไทย แล้วก็ดูไว้ของหัวเฉียว เพราะว่า มันเหมือนเป็นที่แรกแล้วก็คนพูดถึงเยอะ พอเข้าไปแล้วถึงว่าอ้าวมันมีทุนให้ไปเรียนของที่จีนด้วยนะ แบบคณะเดียวกัน แล้วมหาลัยที่เป็นมหาลัยที่ทางหัวเฉียวก็ MOU ไว้ด้วย ก็เลยลองสมัครเลย ก็แบบปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ ตอนแรกก็คิดว่าจะออกด้วยตัวเอง เป็นทุนตัวเอง แต่ว่าพอยื่นไปทางกับมหาลัย มหาลัยก็เสนอทุนการศึกษามาให้ ถ้าสนใจมีเป็นทุน cover ทั้งหมดเลย แต่ว่าต้องไปเรียนปรับภาษาใหม่อีก1ปีนะ สนใจไหม เป็นแบบ cover ทั้งหมด ค่าเทอม ค่ากิน แล้วก็ค่าอยู่ รวมถึงประกันด้วย
แล้วเขาต้องขอคะแนน HSK ด้วยไหม
อ๋อขอค่ะ คือมันแล้วแต่มหาลัยตั้งเกณฑ์ไว้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ HSK 4 210 คะแนนขึ้น แล้วก็ HSK 5 ผ่านเกณฑ์ 180 คะแนน ก็คือยิ่งคะแนนเยอะก็ยิ่งโอกาสที่จะได้ทุนเยอะขึ้น เหมือนแบบสมมติถ้าเรามีแบบอีกคนที่ยื่น มีแค่ HSK 4 แต่เรามี HSK 5 เราก็มีโอกาสที่จะได้ทุนมากกว่าคนที่ได้ HSK 4 ค่ะ เข้าหัวเฉียวไปก็ปีแรกก็ยังต้องปรับภาษา เพราะว่าที่เริ่มเรียนกับพี่นิวก็เพราะว่าเข้าหัวเฉียวปีแรกเรามันต้องปรับภาษาก็เลยหาติวเตอร์สอนภาษาจีน คือตอนนั้นก็หาไว้หลายที่แต่ว่าเห็นวิดีโอของพี่นิวอะค่ะแล้วรู้สึกว่าพี่เขา energy การสอนแบบสุดยอดมากแบบรู้สึกอยากจะเรียนก็เลยลองเริ่มต้นเรียนแล้วก็เรียนยาวเลย ใน part ฟังก็อาจจะแบ่งเป็นประมาณ 2-3 part ย่อย ก็เวลาเราอ่านโจทย์เนี่ยเราก็จะต้องจับใจความสำคัญในแต่ละข้อว่าแบบก็อาจจะวงไว้ข้อนี้ข้อความสำคัญคืออะไร แล้วเวลาเราฟังแล้วพอเรากวาดตาอ่านเราก็จะรู้ได้ว่าโอเคข้อความสำคัญในแต่ละข้อควรจะกาอันไหน มันก็คือช่วยย่นระยะเวลาแบบแทนที่เราจะ พอฟังเสร็จเราต้องมานั่งกวาดใหม่ทั้งหมดเราก็จะรู้ว่าโอเคมี keyword เป็นอะไรบ้างเราควรจะเลือก keyword ข้อไหน
พี่นิวมีเทคนิคอะไรที่ช่วยเราได้ไหม
ถ้าอย่าง part แรกก็จะเป็นเหมือนแบบคำคู่เพราะถ้ามีคำเชื่อมนี้ก็ควรจะเป็นใช้คำนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ให้อ่านโจทย์ก่อนแล้วค่อยขึ้นไปอ่านข้างบน ถ้าอย่าง part ที่2เนี่ยเราก็อ่านคำตอบที่เขาให้มา แล้วเราก็วง keyword แล้วก็กลับขึ้นไปอ่านโจทย์ว่า บทความเนี่ยมี keyword อะไรบ้างที่คิดว่าตรงกับคำตอบ ส่วน part สุดท้ายก็คืออ่านคำถาม แล้วก็ขึ้นไปอ่านบทความ เจออันไหนก็ตอบเลย จะได้ไม่เสียเวลา
ตอนที่เราส่งข้อสอบแบบแผ่นแรกอะพี่นิวแก้เยอะ
แก้เยอะเพราะว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าจะต้องเขียนยังไง แล้วก็ประกอบกับคำศัพท์ก็ไม่ได้แม่น HSK 5 193 คะแนน เป็นรอบแรกที่สอบ แล้วก็สอบรอบ 2 ได้ 201 คะแนน ก็ขอบคุณที่ทำให้แบบได้มาถึงตรงนี้ เพราะว่าถ้าไม่ได้เรียนกับพี่นิวก็คงแบบไม่ได้ยื่นทุนมาที่เรียนที่จีนเพราะแบบพี่นิวมี energy แบบสดใสแบบรู้สึก เรียนแล้วมีความสุขอย่างเงี้ยคอย cheer up เสมอ คือภาษาจีนมันไม่มีทางลัด มันต้องเน้นทบทวนคัดศัพท์บ่อยๆ ถ้าใครที่สนใจอยากแบบเรียนภาษาจีน พี่นิวก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดี
Open ดูเรียน เย้